จะเป็นยังไงครับเมื่อมีนักกีฬา Esport ชื่อดัง พิมพ์ด่าฝั่งตรงข้ามว่า dog หลังจากที่เขา kill ได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมรภูมิคนเถื่อนแห่ง Dota ทู แล้วพบกับผม ZzMan หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวของความ toxic ในโลกเกมออนไลน์ไปนะครับ ผมก็ได้ยกให้เกม Dota ทู เป็นเกมที่ toxic ที่สุดครับ และก็มีหลายคนนะครับสงสัยว่า เฮ้ยพี่ครับ Dota ทู เนี่ยมัน toxic ขนาดนั้นเลยเหรอ และวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับสมรภูมิคนเถื่อนในเกม Dota ทู ครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเราเล่นเกมออนไลน์ และต้องเล่นกับผู้เล่นคนอื่นภายในเกม สิ่งที่เราหนีไม่พ้น นั่นก็คือการ toxic นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการด่ากันการเหยียดกันต่างๆ นานารวมไปถึงการพิมพ์ดูถูกคู่ต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ easy จนไปถึงแม้กระทั่งการด่าพ่อแม่กันภายในเกมก็มีครับ คือสิ่งที่ทุกคนเจอเนี่ยมันอยู่ในผับเกม อยู่ในห้องเกมออนไลน์ทั่วไปครับ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเลยครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ในเกมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ Dota ทู เนี่ยแต่ละทัวร์นาเมนต์ก็จะมีกฎที่แตกต่างกันออกไปเป็นของตัวเองครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ยแต่ละเกมเนี่ยห้ามพิมพ์ด่า ห้ามพิมพ์ toxic แต่มันไม่ใช่สำหรับเกม Dota ทู ครับ ซึ่งในเกม Dota ทู เนี่ย toxic กันตั้งแต่ผับเกม ยันการแข่งชิงแชมป์โลกอะครับ โอเค ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ เราไปดูเหตุการณ์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าสมรภูมิ Dota มันเถื่อนขนาดไหนครับ กับเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับ กับการแข่งขัน Dota ทู ในรายการ ดี พี ซี Southeast Asia Division หนึ่ง ครับ เป็นรายการเก็บแต้ม ดี พี ซี เพื่อชิงตั๋วไป ที ไอ นั่นแหละครับ ซึ่งรายการนี้นะครับเป็นรายการการแข่ง Dota Pro Circuit ของวาวนั่นแหละครับ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นใน week ที่ สี่ ของการแข่งขันนะครับ เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม ที วัน กับทีม Neon แข่งกันแบบ Best of Three นะครับ โดยในเกมแรกนะครับก็draft ตัวกันมาเล่นปกตินี่เลยครับ ตัดภาพเข้าไปที่ในการแข่งขันนะครับ ในนาทีที่ สอง ครับ ก็ได้มีการ pause เกมหรือว่าหยุดเกมกันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทางอาแบง ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับอาแบงเนี่ยเป็นผู้เล่นทางฝั่งนีออนนะครับ ก็ได้ทักทายไวมอน ซึ่งเป็นผู้เล่นทางฝั่ง ที วัน และก็ได้ให้ทิปกันไปครับ ส่วนทางฝั่งของพารอสนะครับผู้เล่นทางฝั่งนีออนก็ได้ให้ทิปไปยังฝั่งคราวซึ่งเป็นผู้เล่นของทางฝั่งทีม ที วัน และทางฝั่งคราวนะครับก็ได้พิมพ์ all chat บอกว่า don't tip me please และทางฝั่งพารอสนะครับก็ได้ตอบกลับมาว่า ห้าห้าห้า ซึ่งจากประโยคตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นชนวนหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆครับการให้ทิปในโลกของ Dota ทู เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆครับผมไม่รู้ว่าเขามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ หรือว่าเป็นการหยอกกันเล่นเฉยๆครับ ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และเกมก็ดำเนินมาแบบปกติครับ จนถึงนาทีที่ สิบเอ็ด ครับ ทางฝั่งอาแบงที่เล่นไลออนนะครับก็ได้เดินขึ้นมา high ground ของทางฝั่ง ที วัน ครับ และก็เป็นทางฝั่ง ที วัน ที่ไล่กระทืบ และคนที่ได้ kill ในเหตุการณ์นั้นนะครับก็คือคราวหลังจาก kill เสร็จนะครับ พี่คาวของเราเนี่ยก็ได้ให้ทิป พร้อมกับพิมพ์ all chat คำว่า dog ครับ ซึ่งในเกม MOBA เนี่ยมันคือคำ toxic อย่างหนึ่งเลยแหละครับคำว่า dog เนี่ยคือด้วยความที่อาแบงเนี่ยเป็นผู้เล่นฟิลิปปินส์และคาวก็เป็นผู้เล่นฟิลิปปินส์เหมือนกัน ก็อาจจะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวและหยอกกันเล่นก็ได้นะครับ แต่หยอกแบบนี้เนี่ยมันแรงพอสมควรนะ และด้วยความที่พี่คาวนะครับไปพิมพ์ dog แบบนี้นะครับก็เหมือนเป็นการไป buff ให้ทีมนีออนครับ และในเกมต่อมาครับผมก็ไม่รู้ว่านีออนเนี่ยไปมีกำลังใจมาจากไหนนะ ไล่ตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง เกมครับ และสุดท้ายนะครับก็พลิกกลับมาชนะในเกมที่ สาม และก่อนจบเกมที่ สาม นะครับทางฝั่งของอาแบงนะครับก็ได้สวนกลับไปด้วยคำว่า จี จี Intro Boy Lina ซึ่งคำคำนี้นะครับมันมีความหมายประมาณว่าเก่งแต่ในช่วงแรกๆอ่ะช่วงหลังๆอ่ะโดนตบอะไรประมาณนี้ครับ และคาวนะครับก็สวนคืนด้วยคำว่า Putang ina mo ที่เป็นภาษาฟิลิปปินส์ครับที่แปลประมาณว่าแม่มึงเป็นกะหรี่ซึ่งเป็นคำด่าที่แรงมากๆเลยนะฮะ และปิดท้ายด้วยทางฝั่งนีออนที่พิมพ์คำว่า Bobo ที่แปลว่าโง่ฮะ เป็นไงล่ะครับ สมรภูมิ Dota นี่ขนาดในการแข่งนะครับ ยังด่าแม่คุณเป็นกะหรี่ได้ฮะ เดือดจริง สรุปแล้วนะครับพี่คาวเนี่ยก็ไปปากแซบในช่วงเกมแรกก่อนครับ พอ kill เขาได้เนี่ยก็ไปพิมพ์ dog ใส่เขาและนีออนหลังจากโดนพิมพ์ dog ใส่นะครับ พลังใจเนี่ยมาเต็มเปี่ยมครับพลิกกลับมาชนะได้ สองต่อ หนึ่ง เกมครับเอาแบงครับก็เลยเอาคืน โดยการซัดกลับด้วยคำว่า จี จี Intro Boy Lina ฮะ เรียกได้ว่าเดือดจริง แม่ไป buff ให้เขาเฉยนะครับ พี่ข่าวเอ้ย ถ้าเหตุการณ์นี้ยังไม่เดือดพอนะครับ เราไปดูอีกสักเหตุการณ์ดีกว่าครับ กับรายการ บี ที เอส Pro Series Season เก้า ซึ่งเป็นช็อตและโดโต้นะครับ เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม Trust กับทีม Polaris ครับ ซึ่งผู้เล่นในตอนนั้นเนี่ย ทางทีม Trust ได้แจ๊บมา stand-in แทนแจ็คกี้ และเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ รูปเกมเนี่ยก็ตามอย่างมากครับ ทั้งการเงินโมเมนตัมและที่สำคัญนะครับฮีโร่ late game เนี่ยก็สู้ไม่ได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ของทีม Trust เนี่ยจะแพ้แหล่ไม่แพ้แหล่เลยครับ และในจังหวะหนึ่งครับ ทางทีม Polaris กำลังจะขึ้นบ้านครับ และทางแจ๊บนะครับที่เล่นฮีโร่อย่าง เอ็น พี ก็ได้บอกให้เพื่อนร่วมทีมนะครับยื้อเวลาไว้ให้นานที่สุดครับ ส่วนแจ๊บเนี่ยจะวาร์ปไปตีบ้านศัตรูครับ และทางทีม Polaris นะครับก็รีบวาร์ปกลับมากันบ้านครับ มาลุมตีแจ๊บครับที่กำลังตีบ้านตัวเองอยู่ แจ๊บเนี่ยโดนลุมตีจนเลือดเหลือ สิบ เอช พี เท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ในตอนนั้นกันหน่อยดีกว่าฮะ
Jabs, he's just beating onto the T four towers. First is brought down, second soon to fall. He's wasted the B K B. He's going to look to go through with the help of the Desolator, but Boomy getting involved as well. The chain lockdown to bring him down. It's enough, but Phyllis, or is it?
Jabs? He's alive!
The Vortex with the multiple heroes, the throne's falling.
He's alive!
Look at the health coming back as well, thanks to the Satanic.
Oh my god!
The throne's going to fall and motivate. He, he jumps, drops the E's.
<laughs> Easy.
<laughs>
Oh.
What?
หลังจากจบเกมนะครับ ทางฝั่งแจ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าก็พิมพ์ Easy ไปตอกหน้าทีหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับกับเกม Dota ทู ฮะ เดือดไหมครับ เอ็น พี ก็แหละ เอ็น พี ก็ carry เอ็น พี carry ก็แหละ ก็ตึงอะดิ บางคนอาจจะถามนะครับว่าเฮ้ยพี่มันรายการเล็กๆเนี่ยเขาไม่ได้คิดมากกันหรอกโอเคเราไปกับอีกเหตุการณ์หนึ่งครับกับเหตุการณ์ระดับโลกครับการชิงแชมป์โลกในเกม Dota ทู อย่าง The International หรือว่า ที ไอ สิบ ที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าเป็นดราม่าไปช่วงหนึ่งเลยครับซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีม โอ จี แชมป์โลกสองสมัยครับกับทีม Spirit โดยสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับทีม โอ จี เนี่ยโดนตบยับครับโดนไล่ขยี้ทุกเลนครับเละทุกเลนครับจนมาถึง team fight ในนาทีที่ สิบเก้า ครับทีม โอ จี เปิด fight ก่อนครับแต่ก็แพ้ fight โดนโตรอนโตโตเกียวนะครับผู้เล่น mid lane ของทั้งฝั่งทีมสปิริตก็ได้พิมพ์ all chat ว่า easy game ใส่หน้าทีม โอ จี ไปทีหนึ่งฮะซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ถกเถียงกันพอสมควรครับว่ามันมันระดับโลกจริงหรอกับการพิมพ์ easy game นะครับแต่ว่าก็ทำไงได้แหละครับนี่มัน Dota ทู ครับผมนี่ขนาดการแข่งขันระดับโลกในเกม Dota ทู เนี่ยยังจะพิมพ์ Easy Game กันอีกนะครับถ้าปวดหัวกับพวก toxic แล้วก็อย่าปวดตากันเลยครับผมขอแนะนำผมมีไอเทมดีๆมาแนะนำเป็นของที่ผมใช้อยู่เป็นแว่น OPHTUS รุ่น Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นไม่เจ็บหูเมื่อใส่หูฟังและโคตรจะทนเพราะทำจากวัสดุพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมจากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานะครับเรียกได้ว่าเกม Dota ทู เนี่ยเป็นเกมที่เดือดมากๆครับและเป็นเกมที่ toxic ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับนี่ขนาดการแข่งระดับโลกการแข่งในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยยังพิมพ์ dog ยังพิมพ์ Easy Game ใส่กันนะครับท่านผู้ชมและผู้เล่น Dota ทู นะครับต่างก็รู้กันดีว่าเล่นเกมนี้เนี่ยปวดหัวครับเสียสุขภาพจิตสุดๆครับเพราะขนาดทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเนี่ยยังเดือดขนาดนี้ครับใน pub game ใน Public Game ที่เล่นกันอยู่ปกติเนี่ยจะเดือดขนาดไหนครับและแน่นอนนะครับว่าเจ้าของเกมหรือว่าเจ้าของทัวร์นาเมนต์อย่างวาวเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับไม่ได้ออกมา action ไม่ได้ออกมาเตือนไม่ได้ออกมาทำอะไรเลยด้วยซ้ำครับจนเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าการ toxic ในทัวร์นาเมนต์ของ Dota ทู เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วมั้งครับเพราะว่าเจ้าของเกมเจ้าของทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาเตือนอะไรเลยครับทุกคนลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าการพิมพ์ Easy Game การพิมพ์ Dog เกิดขึ้นภายในการแข่งเกมอื่นๆล่ะครับอย่างเกม League of Legends Rov พับ จี Free Fire Overwatch และเกมอื่นๆนะจะเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนนะครับว่าอาจจะถูกปรับแพ้ถูกตัดสิทธิ์ถูกไล่ออกจากการแข่งขันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าเป็นในเกม Dota ทู นะครับมันเหมือนเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะและนี่แหละครับคือสมรภูมิ Dota ทู ครับสมรภูมิแห่งคนเถื่อนนะการที่จะเข้ามาเล่นในเกมนี้ได้เนี่ยฝีมือเก่งไม่พออย่างเดียวครับจิตใจก็ต้องแข็งแกร่งด้วยครับและผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ